ได้เวลาถอนเงินค่านายหน้าแล้วครับทำนายหน้ามา 2 เดือนได้เวลาถอนเงินสักทีครับ อันนี้เป็นยอด 2 เดือนที่ผมทำได้นะครับ ถึงมันจะไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีครับ วิธีการถอนเงินนะครับให้เข้าไปที่ TikTok Shop ครับ หลังจากนั้นมองหาเมนูค่าคอมมิชชั่นเรากดเข้าไปเลยครับ ยอดนี้เป็นยอดที่สามารถถอนค่าคอมมิชชั่นได้นะครับ ถ้าเราอยากถอนเราก็กดถอนเลยครับ ในเมนูนี้ TikTok จะให้เราระบุชื่อบัญชีธนาคาร ให้เราเพิ่มบัญชีธนาคารเข้าไปก่อน หรือว่าใครจะเลือกรับเงินผ่าน True Wallet ก็ได้นะครับ ค่านายหน้าสามารถถอนขั้นต่ำก็คือ 10 บาท และจะเสียค่าธรรมเนียมในการถอน 1.5 บาทนะครับ อันนี้ผมก็จะถอนทั้งหมดเลย หลังจากที่เรากดถอนเงินรอไม่ถึง 2 นาที ผมก็ได้รับเงินแล้วครับ ส่วนใครที่ถอนแล้วเงินยังไม่เข้าไม่ต้องตกใจนะครับ TikTok ระบุไว้ว่าเงินต้องเข้าภายใน 24 ชั่วโมงหรือว่า 1 วันทำการนะครับ ถ้าเลย 24 ชั่วโมงหลังจากเรากดถอนแล้วเราก็ค่อยไปติดต่อ support อีกทีนะครับ ส่วนใครที่อยากมีรายได้จาก TikTok แบบนี้อยากทำนายหน้าแบบนี้สามารถเข้ามาดูที่ช่องผมได้ครับ